สวัสดีจ้า ธรรมะมหัศจรรย์แห่งหัวใจ วันนี้มาด้วยหัวข้อเรื่องที่ว่า ศาสนาของโลก แล้วตรวจสอบความคิด วิธีตรวจสอบการคิดดี คิดถูก ให้สมมติว่าเรามีเครื่องขยายเสียงพิเศษ ตั้งไว้ใกล้ๆ ทำให้ความคิดของเรากลายเป็นเสียงที่ดังออกมาข้างนอกได้ เพื่อนๆหรือผู้ที่กำลังนึกถึงอยู่ หลายคนสามารถได้ยิน ถ้าเราคิดดีไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน คนที่ฟังก็สบายใจ ตรงกันข้าม ถ้าเราคิดไม่ดี คิดว่าเราไม่ดีเขาไม่ดี คิดดูถูกดูหมิ่นเขา คิดสาปแช่งเขา คิดในทางลบ คนที่ฟังก็ไม่สบายใจไปด้วย ดังนั้น ถึงแม้มีปัญหาก็ให้คิดในทางบวก หรือแม้แต่ตัวเราไม่มีประสบการณ์ ไม่ดีก็ให้มองในแง่ดี คิดในทางบวก เช่นเกิดอุบัติเหตุ รถเสียหายก็ไม่ต้องเสียใจ ตัวเราไม่เป็นอะไรไม่มีอันตรายเลือดตกยางออกก็ดีแล้วหรือถ้ามีโรคประจำตัว อย่าคิดว่าไม่ดี ให้คิดว่าใจเป็นแม่ ร่างกายเป็นลูก เมื่อลูกไม่สบาย ถ้าแม่พูดว่าลูกไม่ดี จะยิ่งทำให้แย่ลง ควรจะพูดว่าเดี๋ยวก็หาย ไปโรงเรียนได้ ให้คิดในทางที่ดีเป็นต้น ความเป็นจริงแล้ว ขอให้ท่านพิจารณาดูสิว่า ไม่ว่าคนหรือว่ามนุษย์ หรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ในที่สุดแห่งชีวิตแล้วก็ คือความตาย ไม่มีใครหนีพ้นได้ ไม่ว่าจะยากจนหรือร่ำรวย เป็นกษัตริย์หรือยาจก เป็นสมณะนักบวช แม้แต่พระพุทธเจ้า สุดท้ายก็ต้องตาย แต่มันต่างกันตรงที่ว่า ใครตายแล้วกิจของท่านมุ่งสู่สถานที่แห่งใด ที่เรียกว่าชีวิตหลังความตาย ชีวิตหลังความตายนั้น ดวงจิตของเรามีที่ไปอยู่หลายๆที่ด้วยกัน สถานที่ที่ดวงจิตหลังความตาย ร่างกายผุพังแล้ว มีที่แห่งใดบ้าง ที่รอรับพวกท่านอยู่ จงถามใจท่านเองว่า สถานที่ท่านต้องการไปหลังความตายนั้น คือที่ใดบ้าง ที่ท่านอยากไป อย่างน้อยๆสถานที่8แห่งที่ท่านสามารถเลือกได้ถ้าต้องการ 1. นรกคือสถานที่มีแต่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้ แม้แต่วินาทีเดียว เรียกว่า สัตว์นรก เรื่องของนรกหรือทุคติอบายภูมิก็มีข้อห้ามไป ใครอยากรู้เรื่องโดยละเอียดแล้ว ถูกต้องก็ไปหาอ่านจากหนังสือไตรภพของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงนะจ๊ะ 2. อบายภูมิคือสถานที่รับทุกข์เช่นเดียวกันกับนรก แต่ความทุกข์เบากว่านรก นั่นก็คือ ภูมิของเปรต อสุรกาย สัมภเวสี และสัตว์เดรัจฉาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ สิ่งไหนที่ท่านคิดได้ชอบ ประกอบด้วยธรรม ขออานิสงส์ของบุญจงนำส่งให้ท่านจงสำเร็จตามความมาปรารถนาทุกประการเถิด สาธุ